ซุนวูไม่ได้แจ้งเกิดด้วยตำรา แต่แจ้งเกิดด้วยความเด็ดขาดต่อหน้าอำนาจ และนี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้กษัตริย์ทั้งแผ่นดินต้องเกรงใจเขา กษัตริย์ฮอลู่ต้องการทดสอบว่าซุนวูที่เขียนพิชัยสงครามจะใช้ได้จริงหรือไม่ จึงนำหญิงงามในวัง 180 คนมาให้ซุนวูฝึกเป็นทหาร แต่ซุนวูรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การฝึก นี่คือการทดสอบว่าเขาจะยอมโอนอ่อนต่ออำนาจหรือไม่ เพราะกษัตริย์อาจมองว่าคนเขียนตำราจะทำได้แค่พูดไม่กล้าตัดสินใจจริง ดังนั้นทุกคำสั่งที่ซุนวูออกไม่ได้มีแต่ทหารหญิงเป็นผู้ถูกทดสอบ แต่เป็นเขาเองที่ถูกวัดใจต่อหน้ากษัตริย์ซุนวูแบ่งพวกนางเป็นสองกอง ตั้งหัวหน้าหมู่คือสนมเอกของกษัตริย์ แต่เมื่อเริ่มสั่งหญิงงามทั้งหลายกลับหัวเราะเล่นสนุกไม่ทำตามคำสั่งแม้แต่นิดเดียว ซุนวูเตือนครั้งแรก ถ้าคำสั่งไม่ชัดเป็นความผิดผู้นำ เตือนครั้งสอง ถ้าคำสั่งชัดแล้วแต่ยังไม่ทำนั่นคือความผิดของผู้ใต้บังคับบัญชา และเมื่อยังหัวเราะไม่หยุดซุนวูออกคำสั่งที่ทำให้ทั้งวังนิ่ง เขาสั่งประหารหัวหน้าหมู่ทั้งสอง แม้จะเป็นสนมที่กษัตริย์โปรดที่สุด กษัตริย์ร้องห้าม แต่ซุนวูตอบเพียงว่าเมื่อศึกเริ่มผู้นำต้องไม่ถูกอารมณ์ส่วนตัวของใครมาควบคุม คมและโคตรเย็นชา เหตุการณ์นี้ไม่ได้สอนความโหด แต่มันสอนว่าผู้นำที่แท้จริงต้องมีวินัยเหนืออารมณ์ ต้องกล้าตัดสินใจที่ไม่มีใครกล้าทำ และต้องยืนหยัดบนหลักการ แม้จะขัดใจผู้มีอำนาจเหนือกว่า นี่คือเหตุผลที่ซุนวูไม่ใช่แค่นักเขียนตำรา แต่เป็นผู้นำกองทัพที่กษัตริย์ยังต้องยอมรับ